สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะวันนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับพ่อแดงค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อนี่ก็ได้ยินว่าคุณพ่อแดงนี่ ฝันเห็นผีปู่ค่ะ มาขอกินข้าวกินน้ำอีกคือเก่าว่าซั่นดึงมือของพ่อแดงไปเขียนเลขใส่แขนค่ะ เขียนเลขใส่แขนสองโตจะๆเลย ในความฝันนั่นก็ยังบอกว่าเอาตัวนี้ละบ่ต้องกลับว่าซั่นเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดตัวเลขนี่ ผีปู่ของพ่อแดงนี่สิให้ตัวใดเพิ่มเข้ามาอีกอะมาติดตามรับชมรับฟังกับพ่อแดงเนาะตอนนี้จ่าป้อกลับมาหาพ่อแดงฮอดบ้านแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะท่านผู้ชมไปฟังความฝันนำพ่อแดงนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
ครับผม
มีครั้งหนึ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
ที่ปู่มาหา
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มีครั้งหนึ่งที่ปู่มาหาเพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากงวดนั้น38เนาะพ่อแดงเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ออกตรงเป๊ะเลยเนาะ
ครับ
โอ้ย แต่งวดนี้เป็นความฝันแม่นบ่พ่อแดง
ครับผม
ฝันเกี่ยวกับปู่นี่บ่
ครับ
เอาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังหน่อยครับ
อัน เพิ่นมาขอกินข้าว
โอ้เพิ่นมาขอกินข้าว
ครับ ผมก็เลยว่าอู้ กินกับหยังเงินก็บ่มีซื้อกินผมว่า เอาแขนมา เอาแขนผมไปเลย
ปู่อยู่ไสครับเนี่ย
เอาไปเลยบ่ตัดไปเลยบ่
เจ้าปู่เก่าเลยนะครับ เอาแขนผมไป จับแขนผมไว้
โอ้จับไว้
ดึงแขนไปเลย
โอ้ตกใจเบิดบ่เชื่อว่าจะเอาแขนไปตัดเอาแขนไปเรื่อย
โอ้ ครับๆ ๆ ๆ
บ่ครับเพิ่นดึงแขนไว้
โอ
เพ้ราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันหยังให้ผมนะผมก็นึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้
อืม
มาแขนมาว่าซั่นผมก็เดแขนให้เพิ่น เพิ่นก็กำจนแน่นอีติ
กำข้อมือเลยบ่
ครับ
โอ
จับใบโดนเติมมันน่ะ
้ อ้อ
จนผมเกือบสะดุ้งแล้วไป
เกือบสะดุ้ง
อัน ผมก็เลยว่าปู่คือบ่ปล่อยว่าซั่น
เออ
ปล่อยเฮ็ดหยังว่าซั่น
โอ้
กูอยาก ฮู้มึงว่าซั่น จับแขนมึงไว้ก่อนว่าซั่น
ครับ
อยากรู้
จับไว้จนแน่นอีติ่งน่ะ
ครับ
จับไปจับมาเอา หิวข้าวแล้วกูสิไปหากินข้าวเด้อเพิ่นว่า เอาแขนมาอีกว่าซั่น
ฮ้วย
จับแขนไปอีก เดแขนให้บาดนี้ เขียนให้เลย
เขียน
ตัวแดงจึงคือ
เขียนอิหยังตัวแดงจึ่งครึ่งพ่อแดง
แขนเด็กครับ
โอ้เขียนเลขใส่แขน
ครับ
ฮ้วย โอ้
16ตื่นขึ้นมายังเห็นอยู่แขนเด้อ16 ครับ
16 16ตัวเดียวแขนๆเลย
ครับผม
โอ้
ยามใดมาสู่เทื่อบ่เคยผ่านจักเทื่อนะกับปู่ผู้นี้
แม่นบ่
ครับ มานี่มาดึงแขนผมนึกว่าดึงแขนเฮ็ดหยังขอกินข้าว ขอกินข้าวผมว่าปล่อยปล่อยสิไปหาข้าวให้กิน เพิ่นก็บ่ปล่อย
ครับ
เลยจับไปโดนจับไปดึงไปดึงไปว่านี่เอาสอสีแขนใส่แขนเลย ตัวแดงจึงคือ
ครับ
16อย่างเดียว
16อย่างเดียวเลย
ครับ ให้เข่งๆเด้อให้พี่น้องเข่งๆเด้อ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าว่าซั่น กูเมื่อเด้อว่าซั่น ซ้ำมีดาว่าซั่นมาหาเห็นเดี๋ยวเห็นหน้าเห็นตาเดี๋ยวแขนก็ได้บายเดี๋ยวว่าซั่น
อืม
เอ้าก็ดีคือกันแหล้วว่าผมแฮงคิดว่าสิหาโทรศัพท์โทรไปหาอาจารย์หมู่เด้
โอ้ครับครับ
ว่าจะเอา16ไปให้
16 16นี่ล่ะเนาะครับ
ครับผมเพราะว่าเพิ่นให้เข่งๆนะ
สามตัวเพิ่นให้อยู่บ่ล่ะพ่อแดง
อันสามตัวอันหมอ365ครับ
365เลยคือบนผีหัวขาดบ่
ครับต้นนี่ผีหัวขาดนะแต่ว่าปู่เพิ่นให้แค่สองตัว
โอ้ครับครับครับ
เพราะว่าอันตัวนั้นผีหัวขาดออก
สองตัวผีหัวขาดบอกตัวใดพ่อแดง
37ครับ
37ครับ
แสดงว่าตั้งแต่มื้อนั้นมาพ่อแดงบ่ได้ไปนั่งเอากับผีหัวขาดอีกแม่นบ่
บ่ครับบัดนี้เลยปู่เพิ่นก็เลยมาเอาให้ผมจับแขนผมไปเขียนใส่เลยดึงกลับมาเท่าไหร่ก็บ่ให้ปล่อยมา
พอดีเนาะ
บ่ปล่อยเลย
บ่ครับ จนเราเขียนแล้วเราจังไป
เขียนแล้วจังปล่อย
ครับ
โอ้ครับ
เขียนเด็กใส่แขนผมแล้วจังไปเอ้าผมก็ได้ว่าอีหยังเนาะคือเอามาเขียนไว้จังซี่ผมว่ามา
16 16ครับผม
ผมจนว่าว่าเฮ้ยไปหายืมโทรศัพท์มาโทรไปหาตัวนี้ไปเลยเลยครับเด่นเลย
เด่นเลยเน้นๆ
เด่นเลย
ครับ
เลย
เด่นคักๆเลยนะ 16
ครับ 16นี่เด่นเลยโอ้ย
ครับ
ตัวเดียวเข่งๆ
ครับที่แรกว่าสิขอเพิ่นอยู่จักสองตัวสามตัว
ท่านผู้ชมนี่เนาะเป็นตัวเลขของพ่อแดงค่ะผีปู่ดึงแขนไปเขียนเลขใส่แขนค่ะแขนของพ่อแดงเนาะ16บ่ต้องกลับว่าซั่นส่วนเลขเก่าของพ่อแดงที่ปล่อยไปแล้วเนาะเลขผีหัวขาด365ค่ะ37เนาะ365นี่ผีหัวขาดหยดเลือดค่ะปาดแขนเจ้าของหยดเลือดเป็นตัวเลข365แดงจึ่งคืงเลยโชคหมานกับตัวเลขของพ่อแดงเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเนาะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจเป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ซ้ำว่าวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไปสา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีผึ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ